สวัสดีทุกคนนะครับ เดี๋ยววันนี้เรา จะพามาดูกราฟนะครับว่า ความแม่นยำของแต่ละตลาดเป็นยังไงบ้างนะครับ นอกจากทองคำแล้วตลาดอื่น indicator ของเราทำงานยังทำงานได้ดีอยู่ไหมนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะ แสดงให้ทุกคนดูนะครับ โอเค ตอนนี้ยังอยู่ในตลาด อันนี้เทสลานะครับอ่ะลองดูเทสลาแล้วกัน เดี๋ยวผมยังไม่ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ เราจะมาเปิดแอปกัน เห็นไหมเราซื้อแค่ตามสัญญาณพอนะครับ ตรงไหนที่เราสัญญาณไม่ขึ้นเราไม่ต้องซื้อ เห็นไหมครับ ทุกครั้งที่สัญญาณบอกอ่ะ มันวิ่งตามนั้นหมดเลยเห็นไหม ถ้าเพื่อนๆดูนะครับ เนี่ย อันนี้ในกลุ่มเนี้ยเริ่มเตือนแล้วว่าโอเคจะมีควรเข้า sell นะครับ เห็นไหมพอเตือนบ่อยปุ๊บ มี sell ลงมาจริงๆนะครับ กราฟวิ่งลงมา แล้วนี่อีกชุดหนึ่งครับ เห็นไหม ช่วง buy นะครับ ขึ้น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 ไป โอ้โห หลายจุดเลยนะครับ เยอะเลยทีเดียว โอเค เดี๋ยวพาไปดูตลาดอื่นบ้าง อันนี้ time frame 1 ชั่วโมงนะครับ ให้ดู 1 วันบ้าง โห 1 วันนี่หนักเลยนะครับ เนี่ย กลุ่มเนี้ย ดูเห็นไหมครับ กลุ่มนี้นี่โหเตือนมาเนี่ย 4-5 สัญญาณนะครับ ดิ่งลงแล้วครับ เห็นไหม เราเล่นแค่ตามสัญญาณนะครับ เพราะว่าความแม่นยำมันจะอยู่ตรงนี้แหละ ตรงไหนที่สัญญาณไม่ขึ้นเนี่ย เราไม่ต้องเล่น ทำตามสัญญาณยังไงก็กำไรครับ แล้วก็ พอเราลงมาแล้วเนี่ย หาจุด take profit เอานะครับ ทุกครั้งที่เราใส่ไม้ไปนะครับ ก็ควรตั้ง stop loss ทุกครั้ง เดี๋ยวเราพาไปดูตลาด ขอดู Bitcoin บ้าง เป็นไงบ้าง Bitcoin เนี่ยเป็นตลาดหนึ่งที่ ผมไม่แนะนำเลยนะครับ เพราะว่า ตลาดนี้มันขึ้นอยู่กับ วาฬอ่ะ มันเหมือนถ้าเปรียบเทียบผมมองว่ามันเหมือนการพนันเลย เพราะนั้นเนี่ยผมจะไม่แตะต้องเลยนะครับ ดู Apple บ้างดีกว่า โอ้ Apple เห็นไหม บริษัทที่แข็งแรงมากๆนะครับ ก็คืออย่าง Apple อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ ดูความแม่นยำของเขาครับ เนี่ยกราฟ Day นะครับ เตือนมา 4 สัญญาณแล้วว่า จะ sell นะครับ เห็นไหม แล้วมันก็ sell จริงๆ คือไม่ต้องเล่น ไม่ต้องคิดเยอะเลยครับ เราทำตามกราฟอย่างเดียว เห็นไหมครับ กลุ่มนี้ ให้ดูกลุ่มนี้ เห็นไหม คือถ้าเรา buy ตรงนี้ ขายตรงนี้ ลองคิดภาพตามผมอะ ถ้าเรา buy ตรงนี้ มาขายตรงนี้ ขายตอนไหน มีคนถาม จริงๆแล้วเราตั้งจุด take profit เนี่ย เราตีกราฟเอาก็ได้ครับ เอาจุดที่ ดูแนวรับแนวต้านเนี่ย เอาที่มันเหมาะสมก็เราก็เทคได้แล้ว คือสำหรับผมเนี่ย กำไรน้อยกำไรมากอ่ะ คือถ้ากำไรอ่ะเราออกได้เลย นะครับ แต่บางคนเนี่ยก็เลือกที่มาออกนี้ แต่จริงๆแล้วมันก็ ถามว่า มันเยอะจริงแต่มันก็เสี่ยงนึกออกไหมครับ เสี่ยงจะกำไรทิป คือเราไม่รู้ว่ามันจะตั้งเตือนเมื่อไหร่ แต่ ของ Apple ข้อดีก็คือบริษัทเขาแข็งแรงนะ มันไม่มีแบบการทุบอะไรมาอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นการวิ่งลงเนี่ยจะค่อนข้าง stable นะครับ ค่อยๆไต่ขึ้น ค่อยๆไต่ลง เนี่ยลองดูนะครับ เห็นไหม แม้แต่ไม้สั้นๆนะครับ เรา sell ตรงนี้มาขายตรงนี้ คือกำไรแค่ตรงนี้เป็นผมนะครับผมนะ แค่ตรงนี้จากมาถึงตรงนี้ ผมก็ขายแล้ว นึกออกไหมครับ หลังนั้นไม่มีสัญญาณเลิกเล่นครับ ไหมเลิกเล่น เนี่ยมา sell อีกทีตรงนี้ เนี่ยได้หมดเลยนะครับ เห็นไหมหูคุณลองคิดดูนะครับว่าถ้าเรา buy ตรงเนี้ย แล้วมาขายตรงเนี้ยครับ กำไรจะขนาดไหน อย่างที่ผมบอกครับ ความแม่นยำเนี่ยมันค่อนข้างแม่นยำมากๆนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ยังแบบสงสัยอยู่นะครับ นี่ไม่ได้ repaint เลยนะครับ ได้ทุกตลาดเลยจริงๆเดี๋ยวผมลองปิดให้ดู เห็นไหมปิดแล้วไม่มีอะไรเกิดขึ้น เราลองไป ทองคำบ้าง โอเค มาดูทองนะครับ เปิดแล้วนะครับ เห็นไหมทองนี่ยิ่งกำไรหนักมากๆเลย สุดท้ายแล้วเนี่ยคือ ผมอยากแนะนำเพื่อนๆนะครับที่เทรด Forex อยู่นะครับ ผมจะแนะนำให้เราลอง เล่นทองมากดีเล่นทองดีกว่า ผมจะเชียร์ให้เล่นทองดีกว่านะครับ เห็นไหม ทองเนี่ยคือโคตรแม่นเลยนะครับเพื่อนๆ เห็นไหมครับ เราเล่นเข้าไม้ตามสัญญาณอย่างเดียวเลยครับ เนี่ย back test ไปดูนะครับสำหรับคนที่เล่นแบบ เล่นtime frame ใหญ่ๆนะอย่าง time frame day เนี่ยเล่น time frame day จะได้กินคำใหญ่หน่อยนะครับ แต่ถ้าใครไม่ชอบเนี่ย15 นาทีผมก็แนะนำเหมือนกัน 15 นาที เรามาดู เห็นไหม พวก time frame 15 นาทีเนี่ยผมจะแนะนำให้ เมื่อมีสัญญาณ 2 ขึ้นมาสัก2สัญญาณเนี่ย คุณก็เตรียม buy ได้แหละ หรือบางคนจะซอยไม้นะครับ ตรงนี้มันลงมาอีก แล้วมันมีสัญญาณเด้งขึ้นอีก ลองคิดดูนะ สมมติว่าสัญญาณมัน 5 ขึ้นมา 5 แล้ว 5 สัญญาณแล้ว คือยังไงมันขึ้นแน่นอนอะ แล้วคุณลองคิดดูนะว่าสุดท้ายแล้วมันขึ้นจริงๆ เห็นไหม ถ้าเราลองเชื่อโปรแกรมอะ แล้วปล่อยให้โปรแกรมมันทำหน้าที่ของมันอะ เราจะกำไรขนาดไหนครับ เห็นไหม ตรงเนี้ย เพื่อนๆลองดูนะ เขาบอกให้ sell ถูกไหมครับ sell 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 มีขึ้นมานิดนึง แต่มันไม่มีสัญญาณเลย ให้เรา buy เราไม่ต้องเข้า บางคนแบบ คือลองคิดภาพนะ ถ้าเราไม่มีโปรแกรมเลย เราเห็นแบบ เฮ้ย มันลงมาแล้วอะตามสัญชาตญาณมนุษย์นะครับ ตามสัญชาตญาณมนุษย์ นิสัยของเราจะเป็นไงครับ อารมณ์ของเรา เอ้ย นี่ว่ะ มัน sell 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 มันลงมาแล้ว แม่งกราฟยังไงเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น พอเราเห็นเขียวหน่อยนึงเป็นไงครับ buy ไหม buy สุดท้ายเป็นไง ลง พอมีเขียวเอ้ยเอ้ย มันลงมาเยอะแล้วอะเดี๋ยวมันก็ต้องขึ้น โอ้โห พอเราเห็นเขียว นี่นะ เห็นเขียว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  buy ไหมครับ ถ้านิสัยเก่าเรา buy แต่สัญญาเป็นไง ไม่มีขึ้นเลย เห็นไหมครับ สัญญาไม่บอกเลย จนท้ายมันก็ลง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  แล้วมาจุดเนี้ย บอกให้ sell อีก สัญญาบอกว่า เอ้ย มันจะลงอีกนะ เชื่อไหมครับ บางคนอาจจะไม่เชื่อ เพราะอะไร เพราะสัญชาตญาณเราแบบ เฮ้ย กราฟมันลงมาเยอะแล้วว่ะ ถูกไหมครับ เราก็เลย sell เอ้ย เราก็เลย buy สุดท้ายถ้าเรา buy ตรงเนี้ย ในความคิดของเราที่มัน เอ้ย มันลงมาเยอะจัง ยังไงมันก็ต้องตรงข้าม นี่ ถ้าไม่เชื่อสัญญาณ สัญญาณบอกแล้วว่าลงแล้วเว้ยลง เป็นไงครับ เรียบร้อย พอร์ตแตก เพราะฉะนั้น โปรแกรมของเรานะครับ ความแม่นยำไม่ต้องพูดถึง เราย้อนไปดู backtest ดูก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ กลุ่มนี้บอกให้ buy มันจะขึ้น แล้วมันก็ขึ้นจริงๆครับ เนี่ยมันมีสัญญาณเตือนมาตลอดเลย คือถ้าเราทำตามนี้ยังไงเราก็กำไรเห็นไหมครับ มันไม่ผิดพลาดเลยครับ เพื่อนๆลองดูนะ อันนี้นี่หนักเลย โห ถ้าเราคุณ sell ตรงเนี้ย คุณเข้าตรงเนี้ย แล้วคุณมาออกตรงเนี้ย คุณลองคิดดูว่ากำไรของคุณเนี่ยจะขนาดไหน ยังไงฝากด้วยนะครับ ใครสนใจเนี่ย @gt-pro นะครับ เดี๋ยวแอดมินจะคอยให้บริการอยู่นะครับ แล้วก็สำหรับคนที่ยังไม่มั่นใจในโปรแกรมนะครับ ผมแนะนำให้ใช้ทดลองก่อนนะครับ เดือนละ 1,500 บาท เทรดวันแรกก็กำไรแล้วครับ ขอบคุณครับ